การทำให้โยนะครับผมนะครับลงไปอยู่ก้นพื้นให้มากที่สุดนะครับผมนะครับด้วยที่ว่าพฤติกรรมหมึกนะครับผมเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับโดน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 โอ้ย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 สองจุดห้านะครับผมนะครับที่กัดมาเมื่อกี้นะครับผมนะครับโดนมาเต็มๆนะครับไซส์บอสนะครับผมน่าจะอยู่ประมาณสักครึ่งโลนะครับผมตัวเนี้ยนะครับสายต้องพยายามให้ตึงตลอดนะครับผมถ้าสายหย่อนนะครับมันสายหย่อนนี่หัวมันจะดิ่งลงหินนะครับผมนะครับ ย้ายเข้าไป เฮ้ยมันจับแล้วเมื่อกี้เนี่ย เอ้ยโดนจับแล้วเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยหนวดขาดเลยอ่ะ ดังกึกเลย สิ่งที่เราจะวัดระดับน้ำนี่ก็คือเราควรที่จะรู้น้ำหนักของเหยื่อก่อนนะครับว่าเราทิ้งลงไปแบบนี้ เราจะรู้ว่าเหยื่อมันหนักประมาณเท่าไหร่นะครับนะครับมันลงกี่วิกี่วิเนี่ยเราก็ต้องนับในใจนะครับ ไม่ได้ปะ เอ่อเดี๋ยวจะมาหาก้อนหินก่อนนะครับผมนะครับ มันมัดไม่ได้ป่ะตัวนี้ ยาก ไม่ได้จริงเลย หาก้อนหินนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงน่าจะ น่าจะมาทำเป็นสมอได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมนะครับ เราใช้เชือกมัดตรงนี้นะครับผม เราต้องหาสมออันนี้ได้นะครับ อ่ะสี่ห้าก้อนนะครับ เรียบร้อยนะครับได้วันนี้ อ่านะครับผมวันนี้บรรยากาศดีนะครับวันนี้บรรยากาศดีสุดยอดนะครับผมนะครับวันนี้ท้องฟ้าโปร่งนะครับผมนะครับโปร่งคลื่นก็โปร่งไม่น่าจะมีลมบ้างวันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ อ่านะครับผมก็ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้วันนี้อยู่ด้วยกันนะครับผมตอนบ่ายๆนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็ถือว่าน้ำค่อนข้างนิ่งนะครับผมทริปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเอาเรือนะครับผมนะครับวันนี้จะพาเอาเรือออกไปหาตีหมึกตามชายฝั่งนะครับผมตามแนวหินเนาะอย่างที่เราเจอกันนะครับผมทริปนี้นะครับ โดยงานเรือเนาะวันนี้จะพาไปตีฝั่งด้านโน้นนะครับผมนะครับฝั่งไกลๆโน้นนะครับผมเป็นแหลมที่มันเป็นตรงจุดน้ำเดินนะครับน้ำเดินเนาะวันนี้ก็อยู่ในช่วงน้ำลงนะครับผมน้ำลงนะครับน้ำลงอ่าน้ำจะลงสุดประมาณอีกทีก็ประมาณช่วงเย็นนะครับผมนะครับช่วงสี่โมงสี่โมงห้าโมงเนี่ยก็น้ำลงสุดนะครับผมตอนนี้น้ำก็ลงลงเรื่อยๆนะครับผม อย่างที่เราเจอกันนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็คือน้ำมันลงเยอะนะครับผมหมึกมันจะออกไปอยู่หน้านอกนะครับผมนะครับซะส่วนใหญ่นะคือวันนี้ผมก็เลยต้องเอาเป็นงานเรือลงนะครับผมถ้าไม่มีเรือนี่คือกินยากนะครับผมนะครับ กินยากมากนะครับผมนี่ก็เพิ่งเอาเรือมานะครับเนี่ยเพิ่งเอาเรือมาจอดไว้ตรงนี้นะครับผมว่าเพราะว่าสมอขาดนะครับผมเมื่อกี้เอาเรือมาสมอขาดนะครับลองตีเล่นดูนะครับผมก็เลยมาหาเก็บสมอตรงนี้เก็บหินสักสี่ห้าก้อนนะครับเพื่อเอาไปทำสมอนะวันนี้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวตีหมึก ไปตามนี้แนวนี้นะครับผมวันนี้ก็หลายๆคนเนาะที่ขอนเข้ามานะครับตั้งแต่ผมทำคลิปมานี่คือคอมเมนต์ก็ เริ่มที่จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะครับตามคอนเซ็ปต์ตามคอนเทนต์คือคอนเทนต์ผมต้อง ให้มีคุณภาพนะครับผมให้มีคุณภาพสำหรับคนดูเนาะวันนี้ เราเป็นงานเล็กๆนะครับผมแต่คอนเทนต์ผมจะพยายามที่จะสร้างให้มีคุณภาพนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับทีนี้เดี๋ยวจะมา อบอกวิธีแนวทางในการเลือกวัดระดับน้ำเป็นหลักนะครับว่าเราจะมีวิธีการวัดระดับน้ำยังไงไม่ให้โยติดหินนะครับผม เรามีวิธีการยังไงมีเทคนิคอะไรเดี๋ยววันนี้จะมาบอกในคลิปนะครับผมนะครับวันนี้เป็นแนวทางอีกคลิปหนึ่งเนาะวันนี้เจอกันนะครับผมวันนี้งานเรือเดี๋ยวพาไปเลยวันนี้หมายโน้นไม่พูดเยอะนะครับผมเตรียมเรือเสร็จ เตรียมสมอเสร็จนะครับเดี๋ยวลมเข้านั่นนะมันจะมาอีกแล้วนี่ลมนะแป๊บเดียวนะครับผมนะครับแป๊บเดียวมันก็ลมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงบ่ายๆมาช่วงเย็นๆเนี่ยลมจะเข้าหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่รู้ไม่ทราบนะครับผม ไปเดี๋ยวต้องรีบทำเวลาก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีนะครับผม เดี๋ยวเรือลงกัน ไป เออนะครับผม ลมแรงลมแรงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามุ่งเข้าสู่หมายนะครับไม่รีรอนะครับผม อ่านะครับ โอ้ยลมแรงลมแรง อ่ะหน้านอกก่อนเด้อ ไหลเรือก่อนเนี่ย เดี๋ยวเข้า เหลี่ยมก่อนนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดตรงนี้ดูก่อนนะครับผมนะครับเพราะว่าหมึกนะครับช่วงนี้ น้ำมันลงสุดนะครับผมน้ำมันลงสุดนะครับ <laughs> หมึกมันน่าจะอยู่บริเวณหน้านอกนะครับผมนะครับคือไม่กี่วันอ่ะผมมาเทสดูนะครับผมนะครับหมึกมันค่อนข้างที่อยู่หน้านอกนะครับนอกชายฝั่งเนาะ หน้าในนะครับผม เดี๋ยวจะใช้เป็นของแบบนี้นะครับ อาชิคลี่นะครับวันนี้จะเอาเหยื่อ ลาย อ่าของปลาสบะนะครับผมลงดีกว่าครับที่นี้นะครับนี่เลยนะครับผมนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับ จะเอาลงนะครับชอบลายนี้มากเลย ถ้ามีตัวมันก็จับนะครับผมนะครับคือหมึกอ่ะส่วนใหญ่หมึกชายฝั่งเวลามันจับเหยื่อนะครับผมนะครับ ไซส์ที่มันจับนะครับประมาณ อ่ายิ่งตัวเล็กยิ่งจับดีนะครับผมนะครับเหยื่อนะครับผมคือส่วนใหญ่ผมไม่เล่น สามจุดศูนย์ นะ ผมจะเล่นอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ แล้วก็ สองจุดห้า นะครับสูงถ้าใหญ่สุดนะ จะประมาณนี้นะครับผม ผมลองไล่หาตัวดูก่อนนี่ เอ้ยโดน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  เอ๊ะโดนเฉยอ่ะ เอ๊ะ ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยนะครับผมนะครับ ดังกึกเลย เมื่อกี้เนี่ยโดนนะครับผมนะครับผมนะครับเมื่อกี้มีตัวนะครับผมนะครับอันนี้ไม้เดียวนะครับผมนะครับมาถึงเข้าไม้ปุ๊บตีปุ๊บนะครับจับนะครับผมนะครับอันนี้ของ อ่าชิคารี่นะครับตัวนี้นะครับผมนะครับ นึกว่าติดหินไว้เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับหมึกนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมประมาณสักสองนิ้วนะครับหมึกตัวสองนิ้วนะครับผมประมาณสักตัวขีดหนึ่งนะครับผมสวยๆนะครับ อ่าจับของลายปลาสบะนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับที่ผมให้ดูนะครับทริปนี้นะครับผม ก็เลยมาลองให้เทสดูนะครับน้ำนิ่งๆนี่จับง่ายมากนะครับวันนี้น้ำค่อนข้างดีนะครับวันนี้น้ำค่อนข้างดีนะครับเราจะเห็นสภาพน้ำวันนี้ก็ถือว่ายังเนียบเรียบนะครับผมนะครับ เรียบเรียบสุดยอดนะครับผมตัวแรกตัวแรกตัวแรก สุดยอดจริงๆนะครับมันเหมือนจะมีฝูงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย จับตรงนี้เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเรือใหม่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าสมอตีเลยคราวนี้ จับไม้แรกนะครับตัวเนี้ย อือหือ <laughs> เข้าสมอเรือนะครับผมนะครับเมื่อกี้จับตรงนี้นะครับไม้แรกเลยครับเมื่อกี้ มันเล่นสอยมาเลยนะครับไม้แรกเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย นะครับหินก้อนนี้นะครับที่มันจับอยู่เมื่อกี้นะครับผมจับไม่ไกลนะครับผมนะครับคือมัน มันน่าจะเป็นหมึกไอ้หมึกหมึกเล็กนะครับหมึกเล็กปกติพฤติกรรมมันจะเป็นเป็นจะเป็นเป็นฝูงนะครับผม เอาจริงๆเนี่ยมันจะอยู่เป็นฝูงนะพฤติกรรมหมึกเล็กนะครับผมนี่เลย เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้มันจับเนี่ย อ่ามาเลย ไล่นวลนี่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  ตามหัวเรือนะครับผมนะครับกวดไปเรื่อยๆนะครับคือเราอยู่บนเรือเราสามารถตีได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมนะครับตีรอบเรือได้เลยนะครับผมนะครับข้อได้เปรียบของเรือก็คือแบบนี้แหละครับผมที่ทำไมผมต้องใช้เรือนะครับ ถ้าตีชายฝั่งก็เรามันจะตีได้เฉพาะ ออกมาด้านหน้านะครับผมนะครับชายฝั่งบางทีโยติดหินอย่างเนี้ยติดหินปั๊บขาดนะครับผมนะครับโอกาสที่จะหลุดก็ น้อยนะครับโอกาสที่จะหลุดนะครับมันไม่เหมือนเรือนะครับเรือนี่มันดึงได้สามารถดึงได้แบบ ดึงได้เก้าสิบองศาครับตั้งตรงดึงขึ้นเลยนะครับผมแป๊บเดียวก็หลุดนะครับผมเหยื่อมีโอกาสที่จะ ได้คืนนะครับผมได้คืน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมนะครับติดหินส่วนใหญ่คือผมไม่ค่อยทำขาดนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเวลาอยู่บนเรือมันเอามันเอาคืนได้นะครับผม อ่านะครับผมนะครับ เมื่อกี้โดนมาตัวแรกนี่ก็หมายด้านโน้นนะครับด้านโดนบนนะครับเมื่อกี้ผมตีลงประมาณ สองสาม ไม้ไล่ดูเรื่อยๆนะครับก็ยังถือว่าไม่โดนนะครับผมนะครับสงสัยน่าจะมีแค่ตัวเดียวนะครับเป็นหมึกหอมเนาะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผมนะตัวแรกเลยเนี่ยโดนมาเนี่ยประมาณนี้นะครับสองนิ้วนะครับผมที่โดนโดนมาเมื่อกี้นะครับผมนะครับวันนี้ก็ตามคอนเซ็ปต์ตามคอนเทนต์นะครับที่เกริ่นๆไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาทำวิธีอ่าเรียกว่าการวัดระดับระดับน้ำเหยื่อนะครับผมวัดยังไงไม่ให้โยติดหินนะครับผมวันนี้ เราจะมาบอกวิธีเป็นแนวทางนะครับผมนะครับทริปนี้นะครับผมนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นโยอ่า สองจุดศูนย์ นะครับวันนี้ สองจุดศูนย์ นะครับผมผมจะใช้เป็นตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ลงนะครับผมอันนี้เป็นลายเสือนะครับของชิคารี่นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผม ลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับตัวนี้ เมื่อกี้ไปตีมาตัวแรกก็ไม่จับนะครับผม ตัวแรกจับแต่ตัวที่สองไม่จับนะครับ มาเดี๋ยวจะเอาเหยื่อตัวนี้ลงนะครับผมคือเดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆนะครับการวัดระดับน้ำนี่คืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าการวัดระดับน้ำนะครับผมนะครับคือการทำให้โยนะครับผมนะครับลงไปอยู่ก้นพื้นให้มากที่สุดนะครับผมนะครับด้วยที่ว่าพฤติกรรมหมึกนะครับผมเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับผมเขาไม่ได้อยู่ผิวน้ำนะครับผมคือจริงๆอ่ะที่มันขึ้นมาผิวน้ำเนี่ยขึ้นมันขึ้นมาตามเหยื่อนะครับผมนะครับเพราะว่า การวัดระดับน้ำเนี่ยเราจะใช้เฉพาะบางจุดนะครับผมอย่างตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณน้ำประมาณสักเมตรสองเมตรนะครับผมมาเมตรสองเมตรจริงๆอ่ะเราไม่ต้องวัดระดับน้ำก็ได้นะครับผมเราตีประมาณกลางน้ำนะครับผมแล้วก็ลากมาเนี่ยเราตีไปประมาณเรานับในใจประมาณสองวิเราก็เจอขึ้นนะครับลากมาก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกนะครับผมนะครับถ้าน้ำลึกเราถึงต้องมีการวัดระดับน้ำนะครับเพราะว่า น้ำด้านล่างนะครับผมนะครับมันจะมันจะมืดนะครับมันจะลึกนะครับทีเนี้ยทิวทัศน์ในการมองเห็นของหมึกนะครับผมมันจะมองเห็นยากนะครับเราถึงมีเราถึงต้องมีการวัดระดับน้ำนะครับให้โยลงไปอยู่ก้นพื้นให้มากที่สุดนะครับผมซึ่งหมายด้านเนี้ยเราอันนี้เราจะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องวัดนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะพาไปวัดระดับน้ำหมายด้านโน้นนะครับผมนะครับหมายด้านนี้นะครับผมอย่างแรกเลยอ่ะ เราจะวัดจริงๆครับเราต้องรู้ระดับน้ำก่อนนะครับผมนะครับเราถ้าเราจะวัดนะครับผมเพราะว่า อยู่ดีๆถ้าจะมาวัด ทุกที่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับเราโยมติดหินเอานะครับผมนะครับบางจุดมันน้ำตื้นเราก็ไม่ต้องวัดนะครับเราเจอมาอย่างเดียวนะครับผม มาเราพามาลงมาดูนะครับผมหน้างานวันนี้ อ่ะนะครับผมมา อ่านะครับผมมา ถึงหน้างานนะครับผมนะครับ แต่จะบอกวิธีเนาะวันนี้ก็ อ่า สองจุดศูนย์ เนาะวันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นลายเสือนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมลายเสือโคร่งนะครับเสือขาวนะครับผมนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับเราจะวัดระดับน้ำนะผมอย่างแรกเลยเราต้องรู้ระดับน้ำก่อนนะครับผมนะครับเป็นหลักว่าน้ำลึกเท่าไหร่นะครับผมนะครับถ้าตรงนี้น้ำลึกประมาณสมมติเนาะตรงนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรนะครับผมตรงนี้ประมาณกระโดดลงไปนี่คือท่วมหัวนะครับผมนะครับเราจะมองเห็นปะการังอยู่นะครับตรงนี้ เราต้องรู้ระดับน้ำเราต้องรู้ระดับเหยื่อตกก่อนนะครับว่าว่าเหยื่อลงลงผึงก้นผืนกี่วินะครับเราจะคิดเป็นเมตรนะครับผมนะครับ ถ้าเมตรหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยถ้าผมหย่อนลงดูแบบเนี้ยเนี่ยประมาณ อ่าประมาณสี่วินะครับผมตัวเนี้ยประมาณสี่วิประมาณเมตรหนึ่งนะครับตัวเนี้ยมันจะอยู่ประมาณสักสี่วินะครับผม ซึ่งน้ำตัวนี้จะอยู่ประมาณสักอ่าตรงเนี้ยจะอยู่ประมาณสักสองเมตรเนาะอย่างที่เราอย่างที่ผมบอกนะครับผมเราหย่อนดูแบบนี้นะครับผม นี่ ให้คิดว่าสมมติเนาะ ประมาณสักสี่วิต่อเมตรนะครับผมนะครับเราจะมีวิธีการเจอยังไงวันนี้เราก็ตีไปนะครับผมนะครับ เราก็ตีไปแบบนี้เลยเลยนะครับผม ตีไปเลยนะครับเราก็นับประมาณสักสี่วินะครับผมนะครับนับประมาณสี่วิหนึ่งสองสามสี่ในใจนะครับแล้วก็ เจอขึ้นนะครับผมนะครับเจอขึ้นนะครับผมแบบนี้ แล้วก็หยุดนะครับแล้วก็นับถึงสี่วินะครับแล้วก็เจอขึ้นนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนหมึกว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันจับแล้วเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยโดนจับแล้วเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยหนวดขาดเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย หมายแรกนี่ก็เอานะผมหนวดขาดเลยเนี่ยนี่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  นี่นะครับผมเมื่อกี้นี่ โอ้โหหนวดขาดนะครับเมื่อกี้เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่ะหมายแรกนะครับผมนะครับเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับมันน่าจะไม่เข็ดว่ะ นี่นะครับมันจับตรงนี้เมื่อกี้นี่ เนี่ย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 นะครับผมนับเวลาเราเล่นนะครับเรานับถึงประมาณสักสี่วินะครับผมนับตัวเนี้ย เราก็เจอขึ้นนะครับเมื่อกี้ผมน่าจะอัดแรงนะครับเมื่อกี้หนวดหนวดขาดเลยเมื่อกี้ นี่นะครับผม ลายเสือโคร่งนะครับผมนะครับตัวเนี้ย นับประมาณในใจสี่วินะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็เจอขึ้นนะครับผมนะครับแล้วค่อยเจอขึ้นนะครับ เจอขึ้นแบบนี้นะครับผมนะครับแล้วก็นับในใจอีก ประมาณนักอ่าสี่วินะครับผมนะครับหนึ่งสองสามสี่เนี่ย แล้วเราค่อยลากมาแล้วก็ โดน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 จับแล้วเนี่ยจับแล้วเนี่ย มันเอาอีกแล้วนี่มันเอาอีกแล้วนี่ นี่นะครับผมนะครับเมื่อกี้มันเอาแล้วนี่ มันเอาอีกแล้วนี่มันเอาอีกแล้วนี่ <laughs> มันไม่เข็ดนะมันดื้อนะเมื่อกี้มันดื้อนะมันดื้อหมึก เนี่ยหมึกมันดื้อมากนะครับเมื่อกี้ นับในใจนะครับผมนะครับสี่วินะครับผมแล้วก็เราก็เจอขึ้นนะครับผมจะเจอครั้งเดียวก็ได้หรือว่าสองครั้งก็ได้นะครับผมนะครับแล้วแต่เราชั่ง action เหยื่อนะครับผมนะครับเวลาเราวัดระดับน้ำนะครับผมนะครับตรงนี้น้ำมันตื้นเราจะไม่ให้เหยื่อมันลงถึงก้นพื้นมากก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าทิวทัศน์ในเวลามันมองเห็นมันเห็นอยู่แล้วนะครับผมนะครับตรงนี้ หนวดขาดเลยเมื่อกี้ตัวแรกอ่ะโดนมาวะเนี่ย ไปไหนวะเนี่ย อ่ะนะครับผมนะครับเราจะย้ายเข้ามาตีฝั่งด้านนี้นะครับรอบนี้นะครับผม เมื่อกี้เราย้ายออกมาจากฝั่งด้านในนะครับผมน้ำตื้นมันก็ไม่จับนะครับผม แดดร้อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาลองหมายฝั่งด้านนี้ดูนะครับผม หมายฝั่งด้านนี้ก็เป็นหมายเด็ดเหมือนกันนะครับผมนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเวิ้งนะครับผมเราจะเลือก เวิ้งตีนะครับผมเพราะว่าหมึกมันจะอาศัยอยู่ตามเวิ้งนะครับผมเป็นหลักนะครับ โอ้ลมแรงมากๆนะครับแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสมอลงก่อนนะครับผมนะครับ ทิ้งสมอก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับ กลับเรือก่อนนะครับผมครับ รอบนี้ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ หมึกไม่จับนี่เราก็ต้องย้ายนะครับผมนะครับเพราะว่าเราตีที่เดิมเนี่ยมันถามว่าตีที่เดิมเนี่ยมันจะมันมีโอกาสได้ไหมมันก็ มันจะน้อยนะครับผมนะครับเราต้องย้ายนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนสีเหยื่ออ่าสีอื่นดูนะครับ ว่ามันจะจับหรือเปล่านะครับผมครับเดี๋ยวจะลองเป็นอ่าของ สีแดงตัวนี้ดูนะครับนะครับ สีแดงตัวนี้นะครับผมนะครับ สองจุดห้า นะครับผมนะครับชิคารี่นะครับผมนะครับผมตัวเนี้ยเราจะลองเล่นเป็นแบบนี้ดูนะครับผมครับหัวตะกัวนะครับผมนะครับอันนี้ไม่ต้องใส่นะครับผมเพราะว่าดูจากอ่าพื้นที่ตรงนี้แล้วครับผมนะครับมัน มันน้ำมันตื้นนะครับน้ำมันไม่ได้ลึกนะครับผมเราจะเห็นแนวหินนะครับช่วงน้ำลงเนาะอย่างที่เราเห็นกันนะครับผมอันนี้ไม่ต้องใส่ดีกว่านะครับผมนะครับเดี๋ยวขอเป็น เป็นไอ้เปล่าๆนะครับผมเปล่าๆนะครับเราก็ตีได้เลยแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เทคนิคในการวัดระดับน้ำเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมนะครับว่าเรา จะวัดยังไงยังไงก็ นับประมาณสักสี่วินะครับเราเทสแบบนี้นะครับผมนะครับลงนี่นี่เลย นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับผมนะครับ ยังยังถือว่ายังหนักอยู่นะครับ แบบเนี้ย มันไม่ค่อยจะเบาเท่าไหร่นะครับผม เราก็ตี ด้านโน้นนะครับผมนะครับตีไปตามลมนะครับ เรียกว่าท้ายเรือเนาะ ค่อยๆอัดไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ แบบนี้นะครับผม ถ้ามีตัวมันจะจับแน่นอนนะครับผมนะครับน้ำตรงนี้ไม่ลึกนะครับผมน้ำนี้ไม่ลึกนะครับ เรานับจากที่เหยื่อตกน้ำนะครับผมประมาณสักสี่วินะครับผม นับประมาณสี่วิแล้วก็ปล่อยให้โยมันดิ่งหัวลงนะครับผมนะครับพอมันดิ่งหัวลงอย่างเนี้ย แล้วก็เราก็เจอขึ้นใหม่นะครับ เจอ แบบนี้นะครับผมนะครับสายต้องพยายามให้ตึงตลอดนะครับผมถ้าสายหย่อนนะครับมันสายหย่อนนี่หัวมันจะดิ่งลงหินนะครับผมนะครับ เราต้องพยายามที่จะให้สายตึงตลอดครับเวลาหมึกจับเราจะได้รู้ถึงเวลาหมึกมันสัมผัสนะครับผมนะครับ เจอขึ้นแบบนี้นะครับผมเป็นหลักนะครับ ลมตึงลมตึง เนี่ยลมเริ่มมาอีกแล้วเนี่ย โดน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 โอ้ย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 เอ้ยเอ้ยโอ้ยตัวใหญ่หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ย เอ้ย เอ้ยว่าแล้วไงมันจะอยู่เนี่ยเอ้ย โอ้โหลอกวิ่งนะครับผมน่ากลัวมากนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ไหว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  โอ้ใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับตัวเนี้ย เอ้ยโดนนะครับโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วอือหือ เอ้ยลอกวิ่งได้ไงเมื่อกี้ โอ้โหมันใหญ่มากนะครับโอ้โหใหญ่มากครับใหญ่มากครับใหญ่มากเลย ลอกวิ่งได้นี่ถือว่าใหญ่นะครับผม โอ้โหโดนบอสหรือเปล่าวะเนี่ย สงสัยจะเป็นบอสนะครับผมนี่เลย นี่นะครับ อ่า อ่า โอ้ โอ้ โอ้แรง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  แรงนะครับแรงนะครับแรงครับ โอ้ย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  โอ้ยแรงแรงแรงโอ้ย โอ้ยแรงแรงอ่ะ แรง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 ครับแรงครับแรงดี แรงดีครับแรงดีมากโอ้ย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  โอ้ย โอ้ยแรงดีอ่ะ ตัวมันใหญ่นะครับตัวมันใหญ่นะครับตัวเนี้ยโอ้ย เป็นบอสนะครับผมนะครับมันเป็นบอสนะครับตัวเนี้ยเอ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 ้ย เอ้ย หืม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 โอ้โห โอ้บอสนะครับบอสใหญ่นะครับโอ้โห ใส่ครึ่งโลแน่นอนเลยตัวเนี้ย เออ โอ้โหโห ใหญ่มากนะครับผมนะครับขอใช้เป็นตะขอนะครับผมจับขึ้นมานะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ อือหืออือหือ อือหือโอ้ โห อ้าวนะครับผมโอ้ครึ่งโลนะครับตัวนี้ อ้าว อ้าใหญ่มากนะครับผมโอ้ โอ้โห ครึ่งโลแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับมีครึ่งโลแน่นอนนะครับแบบนี้ อ้าว โอ้ใหญ่จริงๆว่ะ อ้าว อ้าวนี่นะครับผมนะครับโดนมาแล้วเมื่อกี้นะครับไอของชิคกี้นะครับนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผม สองจุดห้า นะครับผมนะครับที่กัดมาเมื่อกี้นะครับผมนะครับโดนมาเต็มๆนะครับไซบอสนะครับผม น่าจะอยู่ประมาณสักครึ่งโลนะครับผมตัวเนี้ยนะครับจับมา มาเดียวลอกวิ่งนะครับผมนะครับคือมันจับแบบมันจับค่อนข้างที่จะอยู่แน่นนะครับผมนะครับถือว่าใหญ่นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นไซบอสนะครับตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเวลาเทคนิคเราเล่นนะครับผมนะครับการวัดระดับน้ำนะครับผมเป็นหลักนะครับผมเราวัดยังไงให้มันมีตัวนะครับผมนะครับถ้ามีตัวยังไงก็จับนะครับผมนะครับถ้ามีตัวยังก็จับนะครับนี่ ใส่ครึ่งโลนะครับผมนะครับตัวนี้ใหญ่มากๆนะครับผมนะครับตัวแบบโอ้โหขนาดเท่าเท่าแขนนะครับผมนะครับตัวนี้ มันใหญ่จริงๆนะครับผมนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ลอกลั่นนะครับลอกหน้าลอกวิ่งก็ถือว่า ลอกทำงานได้ปกตินะครับผมนะครับคือโดนไม้รู้เลยครับว่าเป็นบอสแน่นอนนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมก็จับสีแดงนะครับในที่สุดก็โดนนะครับผมนี่เลย แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชั่งกิโลให้ดูนะครับว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับผม โดนบอสมาจนได้นะครับ ใหญ่จัดนะครับใหญ่จริงๆครับไซส์เนี่ย นี่เลยนะครับ ต้องบอกนี่ว่าหนักมากๆนะครับผม อยู่ประมาณโอ้โห นี่นะครับผม นี่เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ย หกขีดนะครับผมนะครับ หกขีดนะครับตัวนี้นะ สายเป้งๆนะครับผมนะครับสายเป้งๆนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับนี่เลยนะครับโดนมาเมื่อกี้ นะครับนะครับใหญ่มากๆนะครับผมนะครับ ไซส์ครึ่งโลนะครับผมโดนมาหน้าลอกวิ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมนะไม่ธรรมดานะครับมันจับตรงนู้นนะครับผมครับมันเป็นหมายอีกฝั่งด้านหนึ่งเนาะซึ่งผมบอกว่าตรงเนี้ยผมไม่ค่อยได้มาเปิดนานนะครับผมนะครับพอมาถึงปุ๊บก็วิ่งปาดปื๊ดปาดปาดเลย <laughs> การวัดระดับน้ำเนาะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับการวัดระดับน้ำนะครับผมเป็นหลักเนาะ เราเวลาเราเราเลือกวัดระดับน้ำนะครับผมว่า อ่าเหมือนที่ผมบอกนะครับผมเวลาเราวัดระดับน้ำนะครับผมนะครับหมึกนะครับผมพฤติกรรมส่วนใหญ่นะครับเขาจะอยู่ก้นพื้นนะครับเราจะให้โยนะครับลงไปอยู่ก้นพื้นให้มากที่สุดนะครับผมนะครับเรามีโอกาสที่จะได้พวกไซส์บอสไซส์ใหญ่นะครับผมมีโอกาสได้แน่นอนนะครับผมนะครับแบบที่ผมตีไปเมื่อกี้นะครับผมจับมา ถือว่ามาตีตีไม่กี่ไม้นะครับที่มันจับเนาะอย่างที่อ่าตรงโน้นนะครับผมนะครับมันหน้าที่จริงอ่ะพฤติกรรมหมึกใหญ่มันมันจะมีเป็นคู่นะครับผมนะครับมันจะมีคู่นะครับผมตัวแบบเนี้ยมันต้องมีคู่แน่นอนนะเดี๋ยวผมจะลองตีดูอีกสักหน่อยนะครับผมว่ามันจะโดนอีกหรือเปล่านะครับผมนะครับตรงชายฝั่งนะครับผมไม้ด้านเนี้ย จับมาจับมาเฉย ใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งผมเองก็ตกใจนะครับว่ามัน น่าลอกวิ่งได้แบบเนี้ย ไม่ธรรมดานะครับผม นี่เลย อ่านะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับผมนะครับ ก็ยังยาวไปนะครับผมนะครับรู้สึกว่าหมึกจะจับยากขึ้นนะครับผม จะพาหลบเข้าไปตีด้านในนะครับคราวนี้ หมึกจับยากมากนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า คลิปนี้นี่โอ้ย ไอโดนสองตัวมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆบ่ายๆนะครับ พอตกเย็นมาก็เงียบนะครับน้ำรู้สึกว่าน้ำจะตายช่วงเย็นนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปสู่หมายด้านในนะครับตรงจุดที่มัน อ่า หลบแดดนะครับหลบแดดนะครับผมเพราะว่าตรงนู้นจะเป็นร่มนิดหน่อยนะครับผม ผมคิดว่าน้ำช่วงเย็นๆมืดๆมามันน่าจะฉวยนะครับหมึกนะครับ ต้องลองดูนะครับผม ถ้ามันจะโดนมันก็โดนนะครับถ้ามันไม่โดนมันก็ อาจจะไม่โดนเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าไปหาหมายกัน ก็ยังถือว่ายัง ยังได้นะครับยังได้นะครับแต่ว่าหมึกจับยากนิดนึงนะครับผมก็สรุปคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ได้หมึกมาทั้งหมดก็สองตัวนะครับได้มาสองตัวครับแต่ว่ามัน ยังจับนี่ก็ยังจับมาอยู่อีกสองตัวหนวดขาดนะครับ เลยก็เลยได้มาอีกสองตัวนะวันนี้ก็ไม่มีผลงานอะไรให้ชมเยอะนะครับผมได้หมึกใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับหกขีด ที่เราเจอกันเนาะวันนี้ก็ผมใช้เป็นเหยื่อของชิคลี่นะครับแบบนี้นะครับแบรนด์ของตัวนี้นะครับที่มันจับมาก็จะเป็นอ่าของเมื่อเช้านี้ก็จะเป็นพวกปลาสบะนะครับผมปลาสบะนะครับตัวนี้นะครับผม ที่เอามาให้ชมนะครับตัวนี้ปลาสบะนะครับ แล้วก็เป็นลายสีแดงนะครับแบบนี้นะครับสองตัวนี้นะครับที่มันจับมา ไล่ตีตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเนาะอย่างที่เราเจอกันนะครับ ถามว่าหมึกงานชายฝั่งนะครับผมครับถามว่างานชายฝั่งเราเล่นขนาดไหนพอดีนะครับผมว่าคือส่วนตัวผมผมแนะนำให้ไม่เกิน สามจุดศูนย์ ดีกว่านะครับเออไม่เกินไม่เกิน สองจุดห้า จะดีกว่านะครับเพราะว่า สามจุดศูนย์ เนี่ยมันมันจะใหญ่เกินไปนะครับผมคือส่วนส่วนตัวผมไม่ไม่ค่อยเล่นนะครับ สามจุดศูนย์ เนี่ยนานๆทีถึงจะเล่นนะครับ สามจุดศูนย์ นี่ผมจะเล่นน้ำลึกๆนะครับน้ำที่ตีไปออกแนวลึกๆเนาะมันถึงจะได้ตัวนะครับก็ถ้าเป็นพวกงานชายฝั่งแบบเนี้ยผมเล่นแค่ สองจุดห้า นะครับคือใหญ่สุด จะก็จะประมาณนี้นะครับ เนวทางในวันนี้คืออย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าอ่าเรื่องการวัดระดับน้ำเป็นหลักนะครับ ก็อย่างที่ผมกล่าวๆเกริ่นๆไว้นะครับ การวัดระดับน้ำนะครับ เราจะให้โยถึงก้นพื้นมากที่สุดนะครับ โดยที่เราใช้วิธีการนับวินะครับเหมือนที่ผมบอกนะตั้งแต่อ่าช่วงกลางคลิปนะครับ ตีให้ดูเนาะสองสามไม้นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะนับเป็นหลักนะครับ ว่าเมตรหนึ่งเนี่ยมันลงกี่วิกี่วินะครับ เราก็คำนวณเอาเนาะวันนี้เนาะก็อย่างที่กล่าวไว้นะครับเดี๋ยวทริปหน้าทริปหน้านี่คงต้องมาล้างแค้นแล้วมั้งเนี่ยไม่ไหวนะครับคันหักก็จบคลิปดีกว่านะครับผมนะครับคงไปต่อไม่ไหวนะครับ ผมคลิปนี้ก็ไว้โอกาสเท่านี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมว่าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็กดกดให้หน่อยนะครับผมไว้โอกาสคลิปหน้านะครับเราเจอกันใหม่นะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมชิคลี่นะครับคลิปนี้นะครับผมเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับผมสวัสดี คันหักแล้ววันนี้ไม่เอา ไม่ไหวไป
And I want you to let me get you the sunlight. And I will never gonna make you cry. You know I'm gonna be there by your side.